ตอนที่ 21 เสือซ่อนลาย มังกรซ่อนเล็บ ในโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยผู้เล่นนับพัน บางครั้งคนที่ถูกมองว่าเป็น novice ไร้ค่า อาจกำลังซ่อนเขี้ยวเล็บของเสือ และปีกของมังกรไว้เงียบๆ รอวันที่จะเผยออกมา หลังถูก Wordless Summer พูดเหน็บแนม โลลี่สโนไม่ได้โต้ตอบ เขาเพียงก้มหน้าเดินตามหลังชิเฟิงไป ขณะที่อีกฝ่ายยังหัวเราะเยาะไม่หยุด บอส อย่าไปสนใจโลลี่สโนเลย อย่างมากเราก็หาคนใหม่ มีผู้เล่นเลเวล 2 เต็มไปหมด Battle to the End เอ่ยเสียงเหยียด Waving Slowly เพียงพยักหน้า สำหรับเขาการที่โลลี่สโนทิ้งทีมไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่ใส่อุปกรณ์ขยะอย่างชิเฟิง ถึงทำให้โลลี่สโนยอมตามไปได้ หน้าทางเข้าป่ามรณะ ชิเฟิงกับแบ็กกี้ตะโกนหาคนเข้าปาร์ตี้ เปิดรับปาร์ตี้ป่ามรณะ ไม่เข้มงวด แค่เป็นนักเล่นเกมมีประสบการณ์ก็พอ เหลือ2รออีก4ชิเฟิงประกาศเสียงดัง ทันทีมีผู้เล่นเลเวล 2 หลายคนเข้ามา เพราะเงื่อนไขต่ำ ต่างจากปาร์ตี้อื่นที่เลือกคนจากคุณภาพอุปกรณ์ แต่เมื่อเช็คเลเวลของหัวหน้าปาร์ตี้แล้ว พวกนั้นกลับออกไปด้วยความโกรธ บ้าชะมัด novice เลเวล 1กล้ามาลุย dungeon ป่ามรณะ ถ้าอยากตายก็ไปตายเองเถอะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไม่ตั้งเงื่อนไข ปาร์ตี้แบบนี้ก็แค่หาคนลาก เสียงโวยดังจนผู้เล่นรอบๆ หัวเราะเยาะกันทั้งแถบ แบ็กกี้ทนไม่ไหว ตะโกนสวนกลับ ไม่อยากเข้าก็ไสหัวไป พี่เฟิงที่พวกนายเรียกว่า novice เคยฆ่าโคบาร่าหายากเลเวล 2 ด้วยเลเวล 2 เคยฆ่าหัวหน้าโคบาลเลเวล 5 ตอนยังเลเวล 0 พวกนายคิดว่าทำได้ไหม แต่ยิ่งพูดผู้คนยิ่งหัวเราะเยาะมากกว่าเดิม ขณะนั้นเองโลลี่สโนวิ่งเข้ามา เขาพูดทันที พี่ผู้เชี่ยวชาญ เชิญผมเข้าปาร์ตี้ด้วยเถอะ ผมมีเกราะเหล็ก common 2 ชิ้น ค่าพลังป้องกันรวม 24 ยินดี ชิเฟิงยิ้ม ส่งคำเชิญทันที แบ็กกี้หัวเราะพลางตบไหล่โลลี่สโน ตามพี่เฟิงไม่มีวันผิดหวังแน่นอน แต่ในใจโลลี่สโนก็ยังมีความลังเลอยู่บ้าง แม้จุดฟาร์มที่ชิเฟิงแนะนำจะทำให้เขา level up ไว แต่ทำไมชิเฟิงถึงยังเลเวล 1 อยู่ แถมอุปกรณ์ก็ขี้ริ้ว ผู้เล่นรอบๆถึงกับตะลึง มีคนจริงๆที่ยอมเข้า dungeon กับ novice เลเวล 1 แถมยังสวมเกราะ common ใหม่เอี่ยม เวลาผ่านไป 10 กว่านาที ปาร์ตี้ของชิเฟิงยังมีเพียง 3 คน ไม่พอจะบุก dungeon ขณะนั้นเองเวฟวิ่งสโลลี่เดินมาพร้อมทีมใหม่ 3 คนที่มีอุปกรณ์ common หลายชิ้น Cleric Wordless Summer หัวเราะเยาะ <laughs> พี่ยังหาคนไม่ได้เลยสินะ พวกเรามีแต่สมาชิกแข็งแกร่งทั้งนั้น เวฟวิ่งสโลลี่หันไปพูดกับโลลี่สโน ถ้ายังเปลี่ยนใจตอนนี้ข้ารับรองว่าเจ้าไม่เสียประโยชน์แน่ จากนั้นเขามองแบ็กกี้อย่างสนใจ อุปกรณ์ของแบ็กกี้ดูใหม่ และถือไม้เท้าดำสนิท แถมยังเลเวล 2 อีกด้วย เจ้าก็ไม่เลวนะ ทำไมไม่มาร่วมทีมกับพวกเรา ปาร์ตี้เราคือทีมชั้นยอดไม่ใช่พวกธรรมดา เวฟวิ่งเอ่ย แบ็กกี้หัวเราะเยาะ <laughs> ไสหัวไปเถอะ ปาร์ตี้กระจอกกระจอกของแก คิดจะดึงฉัน ฉันมีอุปกรณ์บรอนซ์3ชิ้นกับ common อีก2ทันใดนั้นแสงวงออร่าของอุปกรณ์บรอนซ์ส่องประกาย ผู้เล่นรอบๆตาแทบถลน บรอนซ์3ชิ้น เสียงผู้เล่นแตกตื่น แม้กระทั่งเวฟวิ่งสโลลี่กับพรรคพวกก็หน้าถอดสี ไม่คิดว่าแบ็กกี้จะโหดขนาดนี้ เวฟวิ่งพยายามรักษาหน้า ถ้าเจ้ามัวอยู่กับ novice แบบนั้น เจ้าอาจจะตายฟรีก็ได้ มาสิ ข้าให้สิทธิ์เลือกอุปกรณ์สายเวทจาก dungeon เลย แบ็กกี้ยิ้มเยาะ จริงสิ อยู่กับพวกโง่แบบพวกแกคงเป็นภาระจริง ๆ แก เวฟวิ่งหน้าแดงก่ำโกรธจนฟิวส์ขาด งั้นเรามาดูกันว่าใครจะพิชิตป่ามรณะได้ก่อน เขาหันหลังเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะเยาะจากทีม หลังทีมเวฟวิ่งจากไป อยู่ๆก็มีผู้เล่นมากมายแห่มาขอเข้าปาร์ตี้ชิเฟิง สาเหตุชัดเจน พวกเขาอยากเข้าร่วมกับทีมที่มี ผู้ครอบครองอุปกรณ์บรอนซ์3ชิ้น ในยุคนี้แค่ common 2ชิ้นก็เรียกว่าผู้เล่นชั้นยอดแล้ว ส่วนบรอนซ์1ชิ้น กิลด์ใหญ่ก็แย่งชิงกันรุนแรง แต่นี่แบ็กกี้มีถึง 3 ชิเฟิงไม่รับคนแบบสุ่มอีกต่อไป เขาตั้งเงื่อนไขชัดเจนทำให้ผู้เล่นที่ปฏิเสธเขาไปก่อนหน้านี้ถึงกับกัดฟันเสียใจ แต่ในจังหวะที่คึกคัก ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของป่ามรณะก็เกิดความวุ่นวายขึ้นทันที ผู้เล่นต่างกันวิ่งกรูไปอย่างตื่นเต้น ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอในที่แบบนี้ แบ็กกี้เบิกตาโพลง ชีเฟิงเองก็อึ้ง ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอกับบุคคลสำคัญระดับนั้นในเมืองเล็กๆ อย่างเรดลีฟ ราวกับว่าที่แห่งนี้กำลังซ่อนเสือซ่อนมังกรอยู่เต็มไปหมด ป่ามรณะที่พลุกพล่านด้วยเสียงผู้เล่น เริ่มมีเงาของตำนานใหม่ปรากฏขึ้น และการเผชิญหน้าครั้งต่อไป อาจจะเป็นบทพิสูจน์ว่า ใครกันแน่ ที่ซ่อนคมเล็บและปีกอันแท้จริง